โอ้โห มึงนี่เอง ไอ้เปอร์ลิกยูเบนจิ มึงนี่เป็นคนให้เงินภรรยาคนแรกของโลกใช่ไหมเนี่ย มึงรู้ไหม ทุกวันเนี้ย ชายไทยทั่วโลกลำบากเพราะมึง เงินเดือนหามาเท่าไหร่ก็ต้องให้เมียหมด พอให้เมียหมดไม่เท่าไหร่ แม่งให้กูวันละ อาทิตย์หนึ่งมี 7 วันกูได้ 600 ยังไม่ถึง 100 เลย เพราะมึงนี่แหละ ไอ้เปอร์ลิกยูเบนจิ ใครสั่งใครสอนมึงให้ตังค์เมียฮะ
Oh yeah.
เดี๋ยวให้กูเจอนะ จะตบให้มึงอะแม่ง มึงให้คนเดียวนี่ตอนนี้ลามกันไปทั่วโลกแล้ว จะกินอะไรก็ต้องไปขอเงินเมีย ไปห้างจะซื้ออะไรก็ต้องไปขอเงินเมีย มึงรู้ไหม ของแพงกูก็ไม่ได้แดก มึงรู้หรือเปล่า มึงอะไอ้เวรไอ้เปอร์ลิก มึงรู้ไหมเงินทุกวันเนี้ยที่กูหามาได้อะเงินเดือนกูเนี่ย ลูกๆกูคิดว่าเป็นเงินเดือนเมีย กูไปหยิบเงินเดือนกูเนี่ยในกระเป๋าเมียเนี่ย แม่งไปฟ้องแม่มัน กูโดนเมียกูตบ ไอ้เปอร์ลิก กูแค้นใจมายันทุกวันเนี้ย พอกูหยิบตังค์กูเองในกระเป๋ามัน มันบอกอย่าขโมยเงินมัน เฮ้ย เงินกูหามากลายเป็นเงินมันเพ่อมึงไอ้เปอร์ลิกยูเบนจิ กูอยากให้เจอมึงเนี่ยกระเทิบมึงไอ้เวร